สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Boom Wake Up นะคะ วันนี้ค่ะ บูมจะมาทำคลิปวิดีโอ Favorite of the Year หรือว่าเป็น เอางี้ดีกว่า favorite ของบูมเนี่ยจะเป็นเหมือนสิ่งที่บูมชอบนะคะ ถ้าเกิดบูมใช้ปกติทั่วไปแล้วบูมรู้สึกว่าใช้ไปมีก็ใช้มีก็ใช้บูมจะไม่เอามาลงในคลิปนี้นะคะ แต่คลิปนี้บูมจะเอาแต่แบบที่บูมใช้แล้วเฮ้ย บูมชอบอะคือต้องมาบอกต่อนะ อย่างเช่นอะไรที่บูมใช้แล้วแบบทุกวันจำเจแบบไม่มีอะไรไม่มีอะไรตื่นเต้นหรืออะไรอย่างนั้นประมาณนั้นบูมจะไม่เอามาอยู่ในคลิปนี้นะคะ คือทุกอย่างที่บูมใช้มาเนี้ยคือตั้งแต่ต้นปี ที่แล้วถึงตอนนี้นะคะ บางอย่างคือมันหมดไปแล้วด้วยแต่แบบเราก็ยังคิดถึงอันนั้นอยู่ว่าเราอะไรซื้ออย่างอื่นมาทดแทนแต่มันทดแทนไม่ได้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อไปมากเหมือนทุกคลิปนะคะ ที่สกินแคร์ก่อนละกันงั้นนะคะ ก็เริ่มต้นมาเอาที่มันไม่เกี่ยวข้องกับสกินแคร์ก่อนนะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ คือ น้อง
น้องอะไรอ่ะน้อง น้อง
มีน้องอ่ะ เขาไปเรียนที่เยอรมันนะคะหนึ่งเดือนหรือไม่รู้เขานั่นแหละ แล้วเขาซื้อของฝากกลับมาคืออะไรให้ทาย คือนี่ค่ะ คือเจ้ายาสีฟันตัวเนี้ย ตอนแรกนะ คือที่บูมมันเอามาให้บูมแล้วบูมบอกเฮ้ย ไปถึงเยอรมันซื้อยาสีฟันกลับมาเหรอวะป่านนี้นะ แต่พอได้ใช้เท่านั้นแหละแบบ แต่ใช้ครั้งแรกมันดูแย่มากนะมันแบบมันกลิ่นเหมือนอะไรอะแอมโมเนีย แต่พอใช้ไปครั้งต่อไปแล้วมันรู้สึกเฮ้ยมันฟันสะอาดฟันลื่นมากเลยแบบสะอาดนานมากแล้วก็ลื่นนานมากนะคะ แต่อันเนี้ยบูมจะใช้เฉพาะตอนบูมไปแปรงฟันตอนเที่ยงที่ออฟฟิศนะอันนี้คือหลอดใหม่นะคะ หลอดที่บูมที่น้องมันลืมไว้ที่บ้านนะบูมใช้ไปหมดละอยู่ที่ออฟฟิศเดี๋ยวนี้ต้องไปเติมที่ออฟฟิศนะแต่รู้สึกว่าอยากใช้ที่บ้านด้วยรู้สึกว่าฟันสะอาดมากๆอ่ะแบบลื่นอีอีอีให้พี่ที่ออฟฟิศใช้ก็รู้สึกว่าแบบเขาบอกว่าฟันลื่นสะอาดจริงๆอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าบูมไม่รู้จักไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้มาก่อนเลยนะคะ ฮัลโหลเนี่ยยี่ห้อเนี้ย เดี๋ยวต้องไปค้นหาดูว่ามันอะไรยังไงเนาะชิ้นต่อไปก็เป็นremover แล้วกันนะอันนี้ก็แบบ ใช้มานานแล้วอะต้องนี่คือขวดที่เท่าไหร่อะ ขวดที่2น่าจะนะคะเป็นของ Clinique Take the Day Off นะคะไอยาสีฟันเมื่อคู่เนี้ย ไม่ขออ่านชื่อนะเพราะว่าอ่านไม่ออกเป็นภาษาเยอรมันหรือภาษาอะไรไม่รู้โจนาสักอย่างนะคะนะกลับมาที่อันนี้เป็น Clinique Take the Day Off Makeup Remover นะคะอันนี้ คือขวดที่2น่าจะนะคะใช่ใช่ที่มันเพิ่งขวดที่2เพราะว่าอะไรเพราะว่าบูมใช้ทุกอย่างหลายอันอะมีอันเนี้ยที่หมดไปอันนึงแล้วก็อันเนี้ยเพิ่งมาเติมใหม่ ก็คือมันดีแล้วมันเขย่าแล้วก็ใส่กับสำลีชุ่มๆเนาะแล้วก็ ไว้แปะที่ตานะคะแล้วก็ทิ้งไว้สัก10 วิเนี่ยแล้วก็เช็ดออกมันออกง่ายแล้วก็เร็วไม่ต้องขยี้มากนะคะแล้วก็มันที่สำคัญประหยัดเวลามากแป๊บแป๊บแบบหมดแป๊บแป๊บหมดทำให้บูมแบบอยากแต่งหน้านะคะเพราะทุกทีเนี่ยหลังๆมาเนี่ยที่ไม่แต่งหน้าไม่ปัดมาสคาร่าอย่างเงี้ยเพราะขี้เกียจล้างค่ะบูมพูดตลอดเรื่องขี้เกียจล้างหน้านะแบบคนชอบแต่งหน้าก็จริงแต่เป็นคนไม่ชอบล้างก็เลยจะต้องหาอะไรก็ได้ที่ทำให้เราแบบ เร็วอะรวดเร็วอะเช็ดล้างรวดเร็วนะคะ ชอบจริงนะ ตัวต่อมาก็จะเป็นอันนี้เพิ่งได้มานะคะเพราะทุกที่นะบูมใช้อะไรอะตัว oil chamomile ของ The Body Shop อะ เช็ดหน้านะคะเป็นเหมือน oil แบบปั๊มๆอะแล้วก็ถูๆๆแล้วล้างออกในน้ำเปล่าก็จะหลุดหายไปนะคะ เนี่ยแต่บูมเพิ่งมาค้นพบเป็นของเนี้ยทัชชะ เป็นของทัชชะนะคะ มันเป็น Pure One Step Camellia Cleansing Oil นะคะเป็นอันนี้บูมฝากพี่ซาซ่าที่อยู่ฮ่องกงอะค่ะซื้อให้นะคะเพราะว่าอยู่ประเทศไทยเขาไม่มีขายนะ ดีเลยอะมันเป็น oil ที่แบบ เบาอะเคยใช้ oil ที่เบาปะถ้า oil ที่แบบสมมติเปรียบเทียบนะ oil baby oil มันจะหนักอะถูไปมันจะมันๆหนักๆนะคะอันนี้มันจะเป็น oil ที่เบาถูแล้วแบบเบาๆอะบอกไม่ถูกเหมือนกันอะล้างออกได้หมดจดนะคะแต่อาจจะถ้าเกิดเป็นมัสคาร่าที่ติดที่ทนนานมากๆเนี่ยบูมแนะนำให้ใช้ รีมูเวอร์ก่อนดีกว่านะแต่อันเนี้ยถ้าเกิดมัสคาร่าแบบปัดแบบ ไม่ได้ volume 35 ล้านลีแล้วเห็นแต่ไกลอะไรเงี้ย จะล้างออกหมดนะคะแล้วก็ดีสะอาดรู้สึกหน้านุ่มโอ้ยดีเลิศงามเลิศประเสริฐศรีนะคะ ผ่านไป ล้างหน้าอะไรอะ cleansing foam อะ ที่ล้างหน้า เป็นของอันนี้นะ ซาวาซู อันนี้บูมหมดมาตั้งแต่ครึ่งปีแล้วแหละแล้วตอนนี้บูมใช้ของ3อยู่นะคะ เพื่อนเอามาให้น้องแอร์เป็นคนเอามาให้นะ แล้วแบบใช้แล้วมันก็คือใช้ไปให้มันหมดหมดอ่ะมันใช้ไม่ชอบอ่ะใช้แล้วมันอิดออดอ่ะคือตัวเนี้ยดีจริงๆอ่ะกะว่าแบบถ้าใช้หมดก็จะกลับมาที่ตัวเนี้ยเพราะครึ่งปีแรกใช้เนี้ยรู้สึกหน้าแบบดีไม่ตึงล้างเสร็จแล้วหน้าไม่ตึงนะปีที่แล้วผมจำได้ว่า favorite ก็เป็นตัวเนี้ยตัวเดิมนะคะไม่เปลี่ยนแปลง นะแล้วก็ตัวต่อมา อันนี้เป็นอะไรอ่ะ มาร์กหน้านะ เป็นแมส เป็นของ Origin ตัวนี้นะคะเป็น Drink อะไรวะ Drink Up Intensive อะที่บูมเคยบอกว่าปีที่แล้วก็ใช่อ่ะเนี่ยของตัวเนี้ยคู่กันกับตัวเนี้ย เนี่ย อันนี้เป็นมาสที่แบบเป็นเหมือนโคลนเขาเรียกว่าอะไรทาแล้วทิ้งไว้20นาทีแล้วล้างออกหรือ15นาทีแล้วล้างออกอะ แต่อันเนี้ยทิ้งไว้ข้ามคืนหรือว่าจะอาจจะแบบทิ้งไว้20นาทีแล้วล้างออกก็ได้นะบูมชอบทั้งสองตัวนี้เลยตัวเนี้ยหน้าแห้งดีใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าแบบเอ้ยชุ่มชื้น มันชื่ออะไรอะ Drink Up Intensive ก็ชื่อตามชื่อเขาเลยใช้รู้สึกหน้าแบบเด้งฟูนุ่มนะคะ แล้วส่วนเนี้ยหน้ารู้สึกสะอาดรูขุมขนแบบสะอาดแล้วก็นุ่มมากๆนะ นุ่มยันมือที่ทาบอกเลยนะ เอ้ยข้ามไปลืม ที่บูมเนี่ยมีปัญหาที่สุดเลยนะ แบบบูมเป็นคนไม่แพ้นะ แบบไม่ว่าจะเป็น moisture แบบหน้าผิวนู่นนี่นั่นบูมไม่แพ้หมดเลย แต่สิ่งที่บูมมีปัญหาเป็นจุดอ่อนของบูมก็คือตัวนี้ เอ้ย ก็คือตัวนี้ ก็คือผมนะคะ บูมเป็นคนผมน้อยแล้วผมร่วง ใช้อะไรอะยาสระผมหายาสระผมที่โดนใจยากนะคะ อันเนี้ยเป็นยาสระผมที่ เนี่ยยี่ห้อเนี้ยอ่านไม่ออกนะคะ น่าจะแบบ Pre-Gain เหรอ Pre-Gain สักอย่างนะ เป็น for men and women clear gel shampoo นะคะ เป็น gentle cleansing for fuller healthier looking hair นะตัวนี้ อันเนี้ยแม่บุมซื้อมาจากร้านขายยา น่าจะมีแต่ขายแต่ในร้านขายยานะคะ ไม่มั่นใจว่าร้านอะไรอะราคามัน175 บาทนะ200 ml แล้วมันก็ไม่ถูก แต่มันก็ไม่แพงนะ มันจะเป็นเหมือนแบบใสๆอะบูมใช้แล้วมันไม่รู้สึกคันหัวแบบบางตัวบูมใช้อย่างเช่นแบบสมมุติว่าแพนทีนอย่างเงี้ย หรือจะไอแชมพูเด็กเนี่ยใช้พอแบบ2-3 วันแล้วมันจะคันหัวไม่รู้เป็นไรอะแต่ใช้ตัวเนี้ยแล้วไม่เป็นนะคะ แล้วก็รู้สึกหรือว่าคิดเองไม่แน่ใจว่าใช้แล้วผมร่วงน้อยลงนะคะ แนะนำนะ ลองไปใช้ดู กลิ่นก็ไม่ได้หอม รันจวนขนาดนั้น แต่ก็ ไม่เหม็นนะ ไม่ได้ บอกไม่ถูกอะ กลิ่นไม่ได้หอมขนาดจะต้องรีบไปซื้อ แล้วก็ไม่เหม็นขนาดที่ไม่อยากใช้กลิ่นปกติทั่วไปของแชมพูนะคะ แล้วก็ตัวต่อมา อะไรอะน้ำหอมไหม น้ำหอมแล้วกันนะที่หยิบอยู่ใกล้ๆ เป็นตัวหนึ่งที่บูมเพิ่งสั่งแล้วได้มานะคะ เป็นของ Elizabeth and James นะคะ เป็นอะไรอะ Nirvana เป็นของที่เป็นคู่แฝด โอเซนนะคะ อันนี้เป็น roller นะ กลิ่นมันจะแบบ กลิ่นบอกไม่ถูกกลิ่นมันเหมือนบูมไม่คนอธิบายกลิ่นไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ที่สิ่งที่บูมรู้สึกเลยอะว่ามันเป็นกลิ่นมันกุหลาบกลิ่นแบบดอกไม้ กุหลาบกุหลาบบอกไม่ถูกอะแต่พอใช้ไปแบบระหว่างวันแรกๆบูมว่ายังไม่หอมนะพอมันแบบเริ่มถูกโดนตัวเหงื่อเริ่มออกมันจะหอมมากเลยอะชอบมากๆเลยตัวเนี้ยหอมจริงๆ ถ้านี้หมดก็จะซื้อเป็นสเปรย์ขวดใหญ่มานะ แล้วขวดสวยมากนะ ที่ตอนแรกไม่ซื้อก็แบบ ซื้อสั่งให้แพทไง ตอนแรกไม่ซื้อเพราะว่าแบบอันใหญ่เพราะว่ากลัวมันเหม็นแล้วใช้ให้หมดแล้วไงอะนะ ก็เลยซื้อเป็นอันเล็กมาถูกใจมากนะหมดแล้วเดี๋ยวจะซื้อใหม่เป็นขวดใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้ชื่ออะไรอะ ชราวาโลเหรอเป็นเหมือนอะไรอะ เนี่ยเป็นแบบ น้ำหอมอะไว้ปั๊มเสียบกระจุกแล้วก็ปั๊ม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 ออกมา แล้วก็จะเข้าอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะไม่ต้องพกไปขวดใหญ่อะ ไปไหนต่อไหนด้วยเข้าใจไหมเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะที่ใส่น้ำหอมขนาดจิ๋วเหรอ ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ดีมากเลยประมาณ500 บาทซื้อที่ฮ่องกงนะคะ แต่ไทยน่าจะมีขายเยอะอะไรเห็นแบบเห็นเริ่มบ่อยอะแต่ไม่มั่นใจนะ แต่ดีอะแล้วสเปรย์ออกมา ดีมาก อันนี้ที่ใส่อยู่เป็นของโคลเอนะคะ ที่เป็น เหลี่ยมๆอะนะหอม อันนี้ก็ชอบเหมือนกันแต่ตอนนี้อารมณ์แบบดอกไม้หอมมากชอบ หมดไปกับสกินแคร์แล้วก็น้ำหอมนะคะ เรามาเริ่มที่อะไรดีอะ makeup ของเรา เริ่มที่ รองพื้นก่อนแล้วกัน รองพื้นที่บูมชอบมากที่สุดในปีนี้ แบบ ไม่มี แบบใช้รู้สึกเฮ้ยมันใช่อ่ะ เป็นผิวแล้วก็ติดทนนานมี medium to full coverage ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นของ Three เพิ่งใช้ไปในวิดีโอล่าสุดให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นนี่รุ่นอะไรวะ Harmony อ่ะสักอย่างนี่แหละ เป็น Harmony Foundation อ่ะ บูมใช้สี206 นะคะ ข้อเสียก็เคยบอกเมื่อคลิปที่แล้วว่ามันแบบมันลำบากมากอ่ะ มันลำบากมากๆเลยกับ ที่จะ ขวดแก้วหนาหนักแบบคือใช้ได้แต่คือใช้ได้ที่บ้านอ่ะ เพราะว่าใช้ไปที่อื่นแล้วมันจะหกแบบเกิดกาฝาเฝอนะบูมแบบไม่เอานะ ถ้าไปที่อื่นบูมใช้อันอื่นดีกว่านะ แต่คืออันเนี้ยดีจริงๆ เนี่ยอันนี้คือใช้อยู่ที่หน้า มันจะแบบให้ลุคที่ medium to full coverage แต่มันก็ไม่หนา มันรู้สึกว่ามันเป็นผิวแล้วมันดีอะดูดิ เห็นปะวะ มันแบบมันโลดเนาะโลดเนาะ โลดชอบมากนะคะ แต่รองพื้นตัวนี้ไม่เหมาะกับใช้กับ Beauty Blender นะ ที่บูมใช้แล้วแบบรู้สึกว่าดีที่สุดเป็นกับแปรงนะคะ นี่บูมใช้เป็นSigma F80 นะ เป็น Flat Kabuki เพราะว่าถ้าบูมลองใช้กับอะไร Beauty Blender แล้วมันกลืนไปอะเหมือน Beauty อันนี้มันค่อนข้างที่จะเหลวอะพอใช้กับ Beauty Blender เหมือนมันดูดไปแล้วมันไม่ติดกับหน้าเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่ใช้อันนี้แล้วมันรู้สึกมันแบบมันเกลี่ยเรียบเนียนสวยงามตามท้องเรื่อง <sighs> สวยชอบนะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงรองพื้นที่พกไปไหนต่อไหนด้วยแล้วแบบ ใช้แล้วสวยเป็นผิวติดทนนานหน้าไม่ drop ระหว่างวันเป็นของตัวนี้เลย EX1 นะคะอันนี้บูมสั่งมาจากอะไรเว็บ อังกฤษอะจำไม่ได้อะเว็บที่มันจำไม่ได้อะ ซื้อมาเฉลี่ยค่าส่งนั้นน่าจะ600หรือ800ไม่แน่ใจนะตัวนี้บูมใช้4 200 F 200ตัวเนี้ยหน้าแบบดีหน้าเด้งหน้าไม่ drop ติดทนนานนะคะ แล้วก็มันเนื้อมันจะเป็นมูสนิดนึงนะพอกดออกมามันจะดูเป็นสีเข้มอะแต่พอ blend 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 ไปแล้วมันจะกลืนไปกับผิวเลยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ไว้พกไปไหนตอนไหนจะสะดวกกว่า เพราะว่าไอตัว 3 เนี่ยมันลำบากนิดนึง เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่านะ เพื่ออะไร เธอจึงเป็นแพ็กเกจนี้นะคะ เนาะอันนี้ใช้ Beauty Blender หรือว่าเป็นแปรงก็ได้เหมือนกันได้หมดนะคะ ตัวต่อมาที่พลิกโผล่แบบมาถึงบูมเพิ่งได้มาเดือนนี้เลยบอกเลยว่าชนะทุกสิ่งชนะ makeupgeek ที่บูมแบบ custom ทำเองขึ้นมาชนะทุกอย่างคืออายแชโดว์ที่ คือดีจริงๆอ่ะ เป็นของ Anastasia นะคะ Anastasia ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ อะไรเป็น Master Palette by Mario นะคะ เนี่ยดีจริงๆอ่ะแบบสีมันจะแบบ อันนี้คือที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้ใช้ palette อื่นเลยในตา นี่ไฮไลท์หัวตาจะไปยืมไฮไลท์ favorite อันต่อไปที่จะพูดถึงมาใช้นิดนึงนะคะเพราะว่ามันสว่างไม่พอไฮไลท์นี้มันไม่มีสีไฮไลท์กับสีด้านนะอันนี้บูมก็ไม่ได้ brow bone บูมก็ไม่ได้ใช้นะตรงโหนกคิ้วเนี่ยบูมก็ไม่ได้ทำอะไรนะเพราะพยายามจะแต่งให้ได้อันเดียวแล้วจะมาบอกเพื่อนๆดูอันนี้ดูดิ สวยป่ะมันแบบ blend ง่ายเนื้อนุ่มติดทนสีสวยเกลี่ยโอ้มัน perfect มากบอกเลยโอ้โทษโทษหมาตกใจ มันดีจริงๆมันดีมากๆนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสามารถหาซื้อได้บูมแนะนำนะเขาว่ากันว่าไอ้ palette อะไรนะเรเนซองอ่ะ อันนั้นก็ดีนะแต่คือแบบเบื่อสีแบบแดงๆนะเพราะว่าบูมมีหลาย palette ที่เป็นสีนั้นแล้วนะอันนี้เป็นสีที่แบบเขาเรียกว่า neutral ว่าแบบธรรมชาติหมายถึงธรรมชาติในที่นี้ก็คือไม่ใช่สีนูดนะธรรมชาติคือมันเป็นสีน้ำตาล โทนไปโทนน้ำตาลแต่งได้หลายลุคอ่ะเนี่ยบูมแต่งมาหลายครั้งมากอ่ะลุคมันก็ยังได้เรื่อยๆดูดิเขียวก็มีน้ำตาลก็มีทองก็มีแดงก็มีน้ำเงินก็มีอย่างเงี้ยสวยไปหมดเลยดิ สวยไหมสวยมาก นะ ผ่านไปนะคะ ของสิ่งต่อไปเป็นอะไรดีเป็น contour ไหม เป็น contour เป็นของอะไรน่าจะรู้แล้วเนอะเป็น Kevyn Aucoin นี้ดีจริงๆใช้จะหมดแล้วดูดิ เป็นแบบเนี้ยอันเล็กจิตลิดที่แพงแสนแพงนะคะ จี๊ดเดียวเนี่ยใช้จะหมดแล้วไม่อยากให้หมดเลยเพราะว่าถ้าหมดก็แบบมันมีของอันอื่นเหลืออยู่ก็ต้องไปใช้อันอื่นก่อน เข้าใจปะจะซื้อใหม่ก็เกรงใจนะ แพงอีกอะนิดนึงอะแต่ดีจริงๆอะเกลี่ยง่ายแล้วสีก็สีสวยอะที่ชอบตัวนี้เพราะว่าสีมันสวยอะ มันสวยเนี่ยใช้อยู่นี่พยายามจะใช้ให้อยู่ให้เห็นบนหน้าทุกอย่างบนนี้นะคะใช้อยู่ดีอะชอบแต่เสียดายที่ข้อเสียคือมันแพงไปหน่อย ไม่หน่อยอะมากนะ ต่อมาจะเป็นที่ปัดแก้มแล้วกันเนอะปีนี้ ที่ปัดแก้มนั้นที่บูมชอบที่สุดเลยนะทุกที่บูมจะชอบสีชมพูม่วงใช่ไหมแต่ปีนี้เป็นโทนสีส้มนะเป็นสีแบบนี้เป็น3อันมี3อันที่ชอบนะคะ นี่ เป็นของ clinique แล้วก็ MAC มี2อันนะ เลือกไม่ถูกว่าจะเอาอันไหนอะบูมก็เลยเลือกมา2อัน เป็นสี Warm Soul กับสี Melba นะคะ นี่ Warm Soul Melba Warm Soul เนี่ยจะให้ความนูดมากกว่าในกรณีที่ตาเข้มแล้วอะไรเงี้ย อยากจะแบบ drop แก้มมานิดนึงประมาณนี้ก็จะเป็นอันนี้บูมก็จะใช้ Warm Soul นะ แต่ถ้าเกิด ตาไม่เข้มมากเท่าไหร่บูมก็ใช้ Melba มันสวยดี มันจะเป็นชมพูแบบปัดบนหน้าบูมมันจะเป็นสีชมพูนะ แต่ที่ชอบที่สุด จริงๆ และใช้บ่อยที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะเกลี่ยไม่ค่อยง่ายเท่าอันอื่นก็ตามก็คือของ clinique สีนี้เป็นแบบเนี้ยเล็กๆแบบเล็กๆแบบเนี้ย Clinique Cheek Pop Blush Pop สี อะไรวะสี Peach Pop นะคะโอ้02 Peach Pop เป็นสีแบบเนี้ย มันเป็นที่แบบ สีแบบเนี้ย พอแบบทาระหว่างวันอะมันดูสดใสอะ มันอาจจะแบบมันสวอชขึ้นมาให้ดูไม่ค่อยโอเคอะแต่พอปัดระหว่างวันเนี่ยนี่สิ่งที่ปัดอยู่มันดูสดใสถึงแม้ว่าบูมจะไม่แต่งตาเลยไม่อันนี้ขาดตาเข้มนะคะวันที่บูมไปทำงานบูมไม่แต่งตาเลยบูมปัดแก้มอย่างเดียวเนี่ยมันก็ยังสวยอะมันดูสดชื่นสดใสอะคิ้วลุกอะ นะ bronzer ละกัน bronzer ที่ชอบมันอยู่ใน palette ของ Hourglass นะคะเป็นตัวเนี้ย อะไรวะเห็นปะ ที่ชอบที่สุดก็คือ bronzer ของเขาอันไหนวะอันนี้ ชื่อสีว่าอะไรอะ Luminous Bronze Light เป็นสีแบบ มันเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายมากแล้วก็ให้สีที่ไม่เยอะจนเกินไปนี่ก็ใช้อยู่นะคะมันเป็นสีแบบบรอนซ์หน้าจะอุ่นขึ้นมาอย่าง เหมือนแบบอย่างธรรมชาติอะแล้วเนื้อเกลี่ยง่ายแล้วเบาอะเป็น เนี่ยมันเป็นสีแบบเนี้ย บอกไม่ถูกอะแต่มันสวยอะเกลี่ยง่ายมากแล้วบูมค้นพบนะกับแปรงที่ใช้คู่กันแล้วดีที่สุดก็คือจิกสีได้เยอะที่สุดและดีสุดนะของอะไร เป็นของ E2D นี่ เป็นแปรงที่อยู่ด้วยกันมานานแสนนานและ เป็นแปรงที่ขนแข็งมากแต่คือด้วยความที่ขนมันแข็งไงมันจิกสีขึ้นมาได้เยอะอะเพราะฉะนั้นอื่นอะมันแบบมันเบาไปอะไม่สะใจใช้นี้ มันเคี้ยวแล้วมันแบบแป๊บเดียวมันแบบทั่วหน้านะเป็นอะไรอะเป็นไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ที่บูมชอบและแบบ มันไม่ว้าวที่สุดแต่ชอบที่สุดอะก็คือของ Burberry นะ Fresh Glow พูดบ่อยมากพูดถึงบ่อยมาก ตัวนี้คนที่แบบเพื่อนๆชอบถามว่าอะไรอะอย่างเพื่อนมาถามเฮ้ยแกใช้ไฮไลท์อะไรดีวะ บูมจะแนะนำตัวเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะแพงก็จริงนะ แต่มันเนี่ยใช้อยู่มันวาวแบบมันวาวผู้ดีมากแล้วละเอียดมากอะ มันแบบ เคยทำรีวิวไปแล้วนะตอนนั้นยังไม่ชอบขนาดนี้นะแต่พอไปใช้ไปเรื่อยรู้สึกว่ามันใช้อันอื่นไม่ได้มันไม่ละเอียดเท่าอันนี้อ่ะมันสวยจริงๆแต่ถ้าพูดถึงวาวระดับโลกและเนื้อใกล้ๆกัน เขาเรียกเนื้อสิ่งที่มันขึ้นมาบนแก้มมันคล้ายๆกันนั่นก็คือ ของ makeupgeek นี่ของ collab with collab กับคุณแคทลีนช่อง แคทลีนไลท์ใน YouTube นะคะ ดีมาก1,000 กว่าบาทได้3อันแล้วดูปริมาณดิพ่อคุณแม่คุณ อันนั้นฝาบ้านดูแล้วดูอันนี้ นะ คิดเอาเองนะว่าเพื่อนๆจะไปตำอันไหนกันถ้าอันนี้รู้สึกมันเป็น limited นะคะถ้ายังมีอยู่ก็บูมแนะนำถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วยังไม่มีนะสวยแล้วก็สีนะมีให้เลือก3สีซึ่งมันดูในถาดเนี่ยมันอาจจะเข้มแต่พอมันสวอตออกมาแล้วมันรู้สึกมันเข้ากับ ทุกๆสีผิวอะ ปัดออกมาแล้วเนื้อจะละเอียดเนียน แล้วก็วาวมาก วาวกับอีนี่นะจ๊ะบอกเลยนะเหลืออะไรอีก ลิปสติกนะเมื่อกี้ลืมพูดถึงลิปมันนะพูดลิปมันก่อนแล้วกันเนาะลิปมันที่ใช้มาตลอดแล้วก็เหมือนเดิมก็คือคู่กันกับอันนี้ก็คืออะไรของ Elizabeth Arden ที่เป็น8ชั่วโมงอะที่เป็นแบบเนี้ยหมุนๆขึ้นมาแบบเนี้ย อันนี้คือบูมใช้หน้าคอมหรือว่าว่างๆก็ใช้นะคะแต่ที่ก่อนนอนที่ใช้มาตลอดทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่ใช้ก็คือ nuxe เคยพูดถึงไปละ ใน อะไรวะฮ่องกงฮอมั้งเป็น nuxe แบบเนี้ยเป็นแบบแก้วนะนี่คือใช้ไปปีหนึ่งอะน่าจะปีหนึ่งยังหมดเลยเท่านี้ดูดิ คือดีอะมันได้ใช้6เดือนนะผมใช้ปีหนึ่งยังไม่ทิ้งเลยทิ้งไม่ลงอะก็ใช้นิดเดียวเองปะ นะราคาไม่แพงด้วยแหละผมซื้อมาก็100 กว่าบาท ประมาณนี้นะคะ มาจบกันด้วยเอ้ยท้ายสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอ่ะ ลิปที่ชอบที่สุดก็มีอยู่3อันนะทุกทีเนี่ยลิปเป็นสิ่งอะไรที่แบบแต่อันเนี้ย เลือกแบบรู้เลยอะตึ้ง หยิบเลยอันนี้ก็คือเป็นของ Dose of Color นะคะเป็น Liquid Lipstick นะ สีที่ชอบคือสี Truffle คือมันแบบใช้อยู่นะแต่หนูบูมผสมกับ อันต่อไปที่พูดถึง มันเป็นนูดที่กำลังดีอะ คือตาเข้มปะทาได้ ไม่แต่งหน้าก็ยังทาได้แต่ถ้าตาเข้มเนี่ยบูมอาจจะ drop มาด้วยสีอันนี้เป็นของ Tom Ford สีอะไรวะ สี blush nude นะเป็นสีแบบ nude nude มากนะทาเปล่าๆนี่ตายไปเลยเป็นนูดอมชมพูบูมจะใช้คู่กันก็จะได้ปากสีนี้ ขึ้นมานะเป็นนูที่แบบ สวยจังเลยนะซึ่งแบบในครั้งนั้นไม่มีเลยใช่ไหมสีนี้ พรึม นะแล้วก็เป็นลิปกลอสที่ชอบที่สุดอันนี้ต้องขอบคุณคุณแจ็คลินฮิลนะคะเขาบอกว่าเขาเป็น favorite lip gloss ใช่ไหมก็เลยไปซื้อตามเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยบูมไม่แต่งหน้าบูมแค่แบบปัดแก้มทาคิ้วแล้วก็ทาลิปมันจบ ก็คือเป็นตัวนี้ เป็นของ Marc Jacobs สีที่บูมใช้คือสี Around Me 302 นะคะ มันเป็นเนื้อที่แบบ เนื้อที่ดีมากๆอ่ะแล้วแบบติดทนนะถึงแม้มันจะไม่เหนียวหนึบอ่ะดูดิอุ้ยเลอะ นี่อ่ะ ไหนวะ เนี่ยมันมี pigment ที่แน่นนะ อันเนี้ยแต่สีเนี้ยบูมเลือกมาเพราะว่าบูมไม่อยากแต่งหน้าเฮ้ยวิดีโอตัดไปเมื่อไหร่อ่ะ นี่อ่ะพูดถึงอันนี้คือสีที่ชอบมากๆไม่รู้ตัดเมื่อไหร่นะจะ ทันอยู่นะ นี่แหละก็คือเป็นของ Marc Jacobs นะชอบมากติดทนนานแต่พอมันอะไรพอกินข้าวเสร็จแล้วไปอ่ะสิ่งที่เหลืออยู่มันจะมี glitter สีทองๆนิดนึงอ่ะมันมี glitter อย่างนี้นะแต่พอทาตอนแรกมองไม่เห็นแต่พอแบบเริ่มไอ้พวก gloss มันหายไปมันจะเหลือแบบ glitter สีทองติดอยู่ตามปากเราแต่มันก็ไม่น่าเกลียดแต่คือมันสวยอะชอบแล้วก็กลิ่นแบบมิ้นท์เย็นนิดนึงละมั้งหรือคิดไปเองไม่รู้นะแต่มันเป็นมิ้นท์มันเลยทำให้เราเย็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เฮ้ยเหลืออย่างนึงเพิ่งได้มาค่ะแต่บอกเลยว่า ชนะเลแบนอันจิ๋วของบูมที่เคยมีไว้ ก็คือเป็น แว่นตานะคะของยี่ห้ออะไรอะ mila เมดิสันเหรอ อ่านmila เมดิสันนิวยอร์กนะคะนี่เพิ่งได้มานะ เพิ่งไปซื้อมาสวยไหมดูดิ เป็นแว่นแบบนี้อะ ใส่แล้วแบบ โย่ใส่แล้วแบบสวยดูดีมากอะดูดิ อันนี้เนี่ยบูมซื้อตอนลดราคานะคะมันเหลือเท่าไหร่อะ3,280สวยไหม แถมซื้อที่เซ็นทรัลแถมอะไรนะแถมมีดซื้อแว่นแถมมีดจ้าซื้อแว่นแถมมีด สวยไหม ก็นี่แหละหมดไปแล้วนะคะ กับของทุกอย่างในปีนี้ที่ชอบคัดสรรมาบอกกันนะไออันที่ อะไรอ่ะ อันที่ไม่ดีหรือว่า ใช้แล้วไม่ตื่นเต้นบูมไม่เอามาเลยเอานี่คือเอาที่แบบมาอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันดีมาก เยอะไป ก็วันนี้ก็ยังไงก็ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วย ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปใหม่ไปเที่ยวไหนก็ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวบูมจะอัดคลิปมาเรื่อยๆนะ วันนี้คือว่างอยากจะมาบอกเพื่อนๆกัน ถ้าไม่บอกวันนี้ก็ไม่รู้บอกวันไหน เฮ้ยเดี๋ยวหยุด ลืมอีก2อัน แก ขนตาที่ชอบที่สุดของปีนี้คือใส่ติดอยู่เป็นของอาเดลนะคะ Wispy Black เนี่ย มันจะเป็นแบบยาวตรงกลางแล้วก็แบบใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย เห็นปะ นะ แล้วก็ ที่ชอบ ที่สุดเหมือนกันเป็นของ Cos Look นะคะ เป็นเบอร์ที่ชอบก็คือเป็น Wispy อะไรไม่รู้เดี๋ยวดูดิ มันจะเป็นแบบ เนี้ย Wisp Special Art 4-04 อ่ะ เบอร์ 04 นะ ดูดิ เนี่ย ดีมากนะ และอันสุดท้ายจริงๆ ก่อนที่จะสวัสดีแล้วลาไปก่อนนั้น ก็คือ สิ่งที่ช่วยบรรเทา อะไรอ่ะ บรรเทาประหยัดเวลาของ สาวๆที่ชอบแต่งหน้านั้นก็คือเป้า อะไรอ่ะ ที่ล้างแปรงอ่ะ ที่ล้างแปรงของยี่ห้อ Tattle Tale นะคะ เป็นของ PTK ราคาถูก 400 และดีมาก จุ๊บแบบจุ๊บแบบจุ๊บแบบจุ๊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 บอ่ะ แล้วแบบทำให้บูมอยากล้างแปรงมาตลอดอ่ะ เข้าใจปะทุกทีแบบล้างแปรงปีหนึ่งล้างครั้งหนึ่ง2 ปีครั้งอ่ะ คิดดูดิ แต่ทำเนี้ยทำให้บูมล้างปีนี้ล้างไปแบบ3 ครั้งแล้วอ่ะ อย่าว่ากัน ก็วันนี้ยังไงบูมก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันเนาะอยากให้บูมทำคลิปอะไรหรือรีวิวอะไรก็บอกกันได้คอมเมนต์มาข้างใต้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่า subscribe กันได้นะคะ ก็ยังไงวันนี้บูมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อะไรอะใช้เขย่าอะ แล้วก็ชุ่มๆอะ ปีเอาใหม่ปีไหนปี
ปิดกัน เอื้อมไม่ถึง รู้ตัวฉันดียังไกลห่า